ูก่อนอนทน์เราจะทํานายไว้ให้เห็นในอนาคตตการนู่นจะมีโมฆะอุลุษผู้ปรารธนารามกจะมาบวชในศาสนานี้ปรารถนาลาบสกักการะเขาจะศึกษาเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไปเขาจะบอกว่าตัวแรเห็นผีตัวรู้จักผีตัวเองพูดจากับผีได้ดูก่อนอานทน์ ผู้ใดพูดว่าตัวรู้จักผีตัวแเรเห็นผีตัวได้ยินเสียงของผีพูดจากับผีได้พึงเชื่อเถิดว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกพุทธศาสนาไม่ใช่สิทธิของเราตะทาคตจะได้ถือเอาเป็นครูบาเป็นอาจารย์เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้าคนเจ้าครูบายอุตริทั้งนั้นเราจะทำนายไว้ให้เห็นในอนาคตจะ ตการจะเกิดมีบุคคลอย่างนี้มาบวชในพุทธศาสนาะ